ตคะแบบให้นะคะ แผ่นฝากดวงเดี๋ยวต่อให้เลยค่ะรุ่นนี้เฮงจริงขอบคุณมากเลยค่ะนะคะพี่กรณ์ขอบคุณนะคะ แหวนปู่ค่ะใครอยากได้199 บาทจัดส่งฟรี1เปิดราคาคละให้นะคะ1เปิดราคาคละให้199 บาทจัดส่งฟรีค่ะ199 บาทจัดส่งฟรีแหวนจะเป็นขนาด free size สามารถบีบปรับขนาดได้นิ้วเล็กนิ้วใหญ่ใส่ได้หมดเลยหนึ่งแจ้งเลยนะคะทุกอย่างในร้านเครื่องรางต่างๆนะคะหนึ่งทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วหนึ่งทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วค่ะใครอยากได้199 บาทจัดส่งฟรี CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยโอนแล้วแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เดี๋ยวแอดมินหนึ่งจะไล่ตอบและไล่ดึงเข้ากลุ่มร้านหนึ่งไม่มีระบบดูดไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพบัญชีมีบัญชีเดียวค่ะบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวย88นะคะมีบัญชีเดียวเท่านั้นค่ะ ต่อที่แผ่นสวดพลิกดวงชะตาใครยังไม่ได้ทำนะคะใครยังไม่ได้ทำหนึ่งเปิดรอบนี้และหนึ่งจะมาเปิดอีกทีคือหลังหวยออกนะคะ พิธีสวดพลิกดวงชะตาใครอยากทำเราจะทำพิธีสวดพลิกดวงชะตาในวันพรุ่งนี้เราจะทำพิธีสวดพลิกดวงชะตาในวันพรุ่งนี้นะคะใครอยากทำใครยังไม่เคยทำฟังก่อนนะฟังก่อน CF นะคะแผ่นนี้นะคะหนึ่งจะเปิดให้ลูกค้าบูชาใครบูชาแล้วพิมพ์ แจ้งCF แล้วแจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเราจะไม่ได้ทำการจัดส่งแผ่นนี้ให้กับลูกค้าแต่เราจะนำชื่อลูกค้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของลูกค้ามาเขียนในแผ่นนี้และนำแผ่นนี้ไปให้อาจารย์ทำพิธีสวดพลิกดวงชะตาเป็นความเชื่อว่าเป็นการพลิกดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดีจากดีอยู่แล้วให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปใครไม่เคยถูกหวยทำอะไรติดขัดไม่ราบรื่นทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จป่วยบ่อย ลองเลยค่ะลูกค้าพิธีสวดพลิกดวงชะตานะคะ199 บาทค่ะปกติ399วันนี้1ให้199 บาท199 บาท1ขอจำกัดแค่100คนนะคะ1ขอจำกัดแค่100ท่านค่ะใครอยากได้199 บาท ใครอยากได้199 บาทจำกัด100ท่านแรกค่ะปกติ399ถ้าทำพิธีที่บ้านอาจารย์เลยจะเป็นราคา999บูชาปู่มาสามารถวางไว้กับโต๊ะพระไว้กับ หิ้งพระได้นะคะไว้รวมกันได้แต่อย่าวางไว้เสมอหรือเหนือกว่าพระพุทธรูปพระพุทธรูปต้องอยู่เหนือที่สุดนะคะ ขอบคุณค่ะพี่พกามาศนะคะใครอยากบูชาแผ่นสวดพลิกดวงชะตา199 บาท1ให้100คนแรกค่ะทุกคนค่ะไม่ทัน1จะเป็นราคา399นะเพราะว่าถ้าไปทำพิธีที่บ้านอาจารย์เลยอะราคา999 บาทนะคะใครอยากทำ199 บาทเลยค่ะ ทำแล้วค่ะขอให้ชีวิตดีขึ้นสาธุด้วยนะคะหนึ่งจะบอกว่าคนทำแล้วอ่ะจะทำอะไรแล้วราบรื่นขึ้น ง่ายขึ้น จากที่ยากติดขัดทำแล้วไม่สำเร็จหนึ่งทำแล้วดีขึ้นจริงๆค่ะ หากอยากบนบานแต่อยู่หอพักไม่มีที่จุดต้องทำไงคะขอความรู้หน่อยจริงๆแล้วการบนบานศาลกล่าวไม่จำเป็นจะต้องอยู่ที่ธูปเลยค่ะอยู่ที่ใจ หนึ่งเนี่ยไม่ได้จุดธูปบ่อยหนึ่งก็จะบอกปู่เลยปู่ขาวันนี้ หนูขอให้หนูมียอดขาย 100,000 บาท 200,000 บาท 300,000 บาท 1 ล้านบาท ขอเลยค่ะขอเป็นยอดเป็นจำนวนเลยขอแบบเอ่ยปากขอตั้งจิตนึกถึงแค่นั้นเองเลยค่ะ ใครอยากทำพิธีสวดพลิกดวงชะตา199 บาทรับแค่100 คนนะคะทำมาแล้วดีไม่ดีเฮงไม่เฮงปังไม่ปังดูรีวิวได้เลยค่ะใครทำไปแล้วดีแล้วดีเฮงปังรีวิวขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยค่ะหลายคนไม่เคยถูกหวยเลยค่ะทำไปแล้วถูกหวย3ตัวตรง หลายคนไม่เคยถูกหวยเลยค่ะทำไปแล้วถูกลอตเตอรี่ หนูเจอพี่คนหนึ่งจำได้ไหมที่รีวิวแผ่นสวดพลิกดวงชะตาสวดทำพิธีสวดพลิกดวงชะตา3รอบถูกรางวัลที่1เดี๋ยวรื้อรีวิวให้หน่อยนะ รื้อรีวิวรางวัลที่1ให้หน่อย ปีนี้ถึงทำคนถูกรางวัลที่1โคตรเยอะเลย เยอะมาก อ่ะผ่านนะคะ ทีนี้นะคะ หลายคนถามหนึ่งไม่ได้อธิบายรอบที่แล้วทำไมคนอยากได้ จี้ปู่ แบบนี้ หนึ่งจะบอกว่าจี้ปู่แบบนี้นะคะ รอบหนึ่งได้มายากมากๆนะคะ จี้ปู่อันนี้คือจี้ปู่อันแรกที่หนึ่งได้ทำการบูชาพอหนึ่งบูชาจี้ปู่มาเนี่ยหนึ่งขอพรปู่ในไลฟ์สดนะคะ หนึ่งเฮงหนึ่งปังหนึ่งขอพรปู่ในไลฟ์สดได้3ตัวตรงรุ่นนี้ก็เลยเป็นรุ่นที่หลายคนอยากได้และตามหา599 บาทจัดส่งฟรีจากปกติ888 บาทหนึ่งให้599 บาทจัดส่งฟรีหนึ่งขอรับแค่20 คน หนึ่งขอรับแค่20 คน599 บาทจัดส่งฟรีเอาแค่20ขอแค่20 คน599 บาทจัดส่งฟรีเปิดรอบสุดท้ายแล้วค่ะเปิดรอบสุดท้ายแล้วขอที่599 บาทจัดส่งฟรี20 คน มาต่อที่ปีเสียค่ะลูกค้า แป้งเหลือเท่าไหร่คะ ต่อที่หินถูกหวยค่ะ หินถูกหวย ปีเสียหินถูกหวย ปีเสียคืออะไร ปีเสียคือลูกมังกรตัวที่9เป็นสัตว์สวรรค์หรือสัตว์มงคลชนิดเดียวเลยค่ะที่มีปากแต่ไม่มีรูทวาร ใครอยากได้ปี่เซียะหินถูกหวยเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยชอบเสี่ยงโชคชอบเสี่ยงดวงอยากได้ในด้านของการพนันเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วเฮงแล้วปัง อยากถูกหวยไม่เคยถูกหวยเลยซื้อบนลืมล่างซื้อหวยลืมกลับผิด1แต้ม2แต้ม3แต้มลอตเตอรี่รางวัลที่1อยู่ ข้างบนอีก3ใบก็ไม่เอาหยิบไอ้ที่ไม่ถูกรางวัลมาไม่เคยมีดวงในด้านนี้เลยอยากบูชาและอยากเฮงอยากปังบ้างอยากมีโอกาสได้แบบว่าถูกหวยกับคนอื่นบ้างแนะนำให้บูชารุ่นหินถูกหวยค่ะ บูชารอบเดียวใส่ติดตัวจนตายค่ะบูชาไปแล้วอยู่ในกลุ่มกับหนูได้กลับคืนไปมากกว่าค่าปีเสียเส้นนี้แน่นอน1 confirm ใครอยากได้พิมพ์ CF 299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ ใครอยากได้หินถูกหวย CF 299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้สีมงคลสีม่วงหรือสีน้ำเงินค่ะแต่หนึ่งเน้นที่สีม่วงนะคะสีม่วงหรือสีน้ำเงินแต่หนึ่งขอเน้นที่สีม่วงค่ะ
ให้1,400
ใครอยากได้พิมพ์ CF 299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ ปังมากทุกคนค่ะหนึ่งบอกเลย
1,400
หนึ่งบอก CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดนะคะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าหน้าเลขบัญชีอยู่ด้านบนธนาคารกสิกรไทยเลขบัญชีเลขที่บัญชี 0671874153 ชื่อบัญชีบจก.พิรดาเครื่องรางความรวย88จ้า หินถูกหวย299ลูกค้าจ๋าไม่เคยถูกหวยเลยลองจ้ะ บูชารอบเดียว299 บาทใส่ปีหนึ่งตกเฉลี่ยวันละไม่ถึง1 บาท299
ตั้งแต่
ต่อที่ จะย้ำทำไมเนี่ยรู้แล้ว
อืม
ปีเสียดูซับ299 บาทปีเสียดูซับเน้นอำนาจบารมีหน้าเกรงขามกำจัดศัตรูคนคิดร้ายคนคิดไม่ดีดวงตกปีชงทำมาหากินไม่ขึ้นและคนลูกค้าโอนแล้วแจ้งโอนไว้เลยเดี๋ยวแอดมินหลังจากจบไลฟ์สดแอดมินใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงเคลียร์แชทนะคะหลังจาก1ชั่วโมงเคลียร์แชทปีเสียดูซับค่ะเน้นอำนาจบารมีหน้าเกรงขามกำจัดศัตรูคนคิดร้ายคนคิดไม่ดีดวงตกปีชงทำมาหากินไม่ขึ้นและคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินปีเสียดูซับจะเปิดดวงในเรื่องของการเงินเรียกเงินเรียกทองกินเงินกินทองเข้ามาแบบนับไม่ทันและนับไม่ถ้วนใครรับปีเสียดูซับ CF ปีเสียดูซับ299 บาทจะส่งฟรีและแถมธูปให้ใครรับปีเสียดูซับ CF ปีเสียดูซับ299 บาทจะส่งฟรีและแถมธูปให้ ต่อที่ปีเสียเดี่ยวด้ายแดงรุ่นนี้เหมาะกับใครพ่อค้าแม่ค้าค่ะใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการอยากค้าขายดีอยากมียอดขายเฮงปังหรืออยากขอพรแล้วสำเร็จเร็วสำเร็จไวด้านหนี้สินนะคะอยากปลดหนี้ปลดสินอยากแบบว่าอยากให้แบบว่าหมดหนี้เร็วๆนะคะ บูชารุ่นนี้นะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่1บูชามาเลยนะคะใครอยากได้299 บาทจะส่งฟรีและแถมธูปให้รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเป็นเส้นแรกที่1ใส่เป็นรุ่นแรกที่1ใส่เป็นรุ่นแรกที่1บูชา1ปลดหนี้ 900,000 บาทในระยะเวลา2เดือน รุ่นนี้ต่อที่รุ่นนี้ค่ะรุ่นนี้คือปีเสียหยกค่ะหยกเป็นหยกแท้ค่ะเป็นหยกพม่าและหยกจักรพรรดิอยู่ลาวสั่งได้ไหมหนึ่งไม่ได้ส่งลาวต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ต่อนะคะ CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่1ปักหมุดร้าน1ไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะจ๊ะใครทักหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์หาร้าน1เท่านั้นค่ะลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์หาร้าน1เท่านั้นนะคะต่อที่รุ่นปีเสียหยกค่ะปีเสียหยกเน้นความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินหยกเป็นหยกพม่าและหยกจักรพรรดิค่ะเน้นความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินเรียกเงินให้เราใช้แบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมือหยกเป็นต้นกำเนิดของคำว่าเงินไหลนองทองไหลมาใครได้บูชาหยกไปแล้วจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินและเงินทองค่ะใครอยากได้หยก CF หยก299 บาทจะส่งฟรีและแถมธูปให้ ต่อที่รุ่นมหาเศรษฐีค่ะปีเสียรุ่นมหาเศรษฐีหนึ่งเส้นจะมีตัวผู้และตัวเมียตัวผู้จะทำหน้าที่ในการหาเงินหาทองดูดเงินดูดทองเรียกเงินเรียกทองแล้วนำมาฝากไว้กับตัวเมียมหาเศรษฐีหนึ่งเส้นขอพรได้ในเรื่องของความรักโชคลาภเงินทองและความสำเร็จความรักโชคลาภเงินทองและความสำเร็จเส้นนี้เป็นเส้นที่หนึ่งใส่เองและใส่ตลอดเวลาไม่เคยถอดเลยนะคะใครอยากได้รุ่นมหาเศรษฐีพิมพ์ CF 399 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้มหาเศรษฐี399 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ ใครรับพิมพ์399ค่ะ